กราบสวัสดีท่านพี่น้องทุกๆคนทุกๆท่านนะครับวันนี้เราก็มาพบกับรายการพาตะลุย ติ๊กต๊อก นะครับวันนี้เรา อี พี แรกเราก็บ่มีหยังหลายเราสิมาเบิ่ง TikTok ไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆมา บ่บอกหยังหลาย ยัดเด้ไป หนึ่งสองสาม อืม โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มันห้องสั่นบ่ ตัวข้าผีเลยเด้ นี่ก็ปลาข้อบ้านน้องอีก <laughs> มันเอาอย่างมาบัดปะไป
สกัดดาวยั่วไปเถอะเจน เดี๋ยวครูปล่อยมาเดี๋ยวจะโดน โด
เดี๋ยวเดี๋ยว
นแน่แน่ ไม่คุยด้วยหนึ่งเดือนอะครับ บอกไว้ก่อนเลย
ไปต่อ <laughs> หยังวะอุ้ยอาหารแมววะ หึ โอ้ยตัวตัว ฮะ
จะมาจะหิงจา
กูขำตรงที่บ้าน จ๊ะ มาจ๊ะจริงจ๊ะ เศร้าหัวไป หึ เป็นการชีวิตที่สนุกที่สุดว่าซั่น <laughs> โห ผมว่าคุณยายนี่ประสบการณ์เยอะแน่นอน <laughs> ไป
มันไม่ใช่อึ่ง
หืม
มันคือเขียดตะปาด
มันไม่ใช่เขียดตาปาดแต่มันคือขี้ข้างคาก
แม่นขี้ข้างคาก <laughs> บ้านไปกับเอิ้นเจียไป หืมหยัง เล่นเกมบ่ หืม ขอนะเนี่ย ไปเล่นเกมอยู่คุณมึงอะชวนกู ขอนะ โอ้ยอะไรในสมองกูเนี่ย ไป โอ้ย ตายเอาเอาเอา อืม โอ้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 ยโอ้ย โอ้ย โอ้ยตาย เอาหัวมันนี่เอาหัวมันนี่เอาหัวมันนี่ กินดีๆบ่เป็น อืม
นี่เว้ยทุกคนเดี๋ยวผมมันจะไปซื้อของเซอร์ไพรส์เอิญกันเว้ยไปเอ้ยเออที่รักเดี๋ยวเขาไปซื้อของที่ตลาดก่อนนะ
อ๋อพี่คนนี้นี่หว่า เห็นเต็ม TikTok เลย เอา
เอา
เอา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 
เออ เอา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 
ไปด้วย
เอา
เอารีบไปไหนอะไปไหน
เอาเอา
คิวจะขับหนี
เอา
ก็ไม่หนีอะไรไปแค่ตลาด
อืม
ก็จะไปด้วยอะคิว
แล้วไปกวาดเอาไปทำไม
ก็มันติดมือแล้วก็ไม่เป็นไร
ก็วางลงสิโอ้ยจะไปไหนเนี่ยจะไปตลาดนะ
เอาวางแล้ว
อืม
เขาอยากไปเธอไปแล้วก็ไปด้วยไม่เห็นจะเป็นอะไรเลย
ไม่เอาแดดมันร้อนเป็นห่วง
เออไม่เห็นจะเป็นไร
แต่แล้วเหรอ
อืม อืม
เออ
คุณน้อยเขามีอันนี้อยู่นะ
อะไร
อืม
ทากันแดดไว้ก่อนป้าเธอ
กันแดด
อืม
เขาอยากไป
มันกันแดดไม่ได้กันร้อนนะเอิญ
อืม
มันจะกันร้อนได้
อืม
เอาเหรอ
ทำไมอ่ะเธอเธอจะไปหาน้องส้มจิตก็บอกมาเถอะ
ส้มจีไม่ได้อยู่ตลาดอยู่มามั่ว
อยู่ไปอยู่ไป
ไม่เอาอ่ะขับไปขับไปขับไป
ไปด้วยกันสินะ
โอ้ยโอ้ย
ไป ขับไปเลย
ไปไหม
โอ้ยโอ้ย
พังรถเด้
เออพังก็ต้องไปอ่ะก็ไม่ต้อง
โอ้ย
ไปด้วยกันคิวไป
ไป เออไปก็ไป ไปก็ได้
น่ารักดีฮะ ไปเนี่ย หืม งูป่ะนะโอ้ย <laughs> ตะเลียตูน ขอครีมเนี่ยขอครีมเนี่ยหน้าแตก <laughs> ไปต่อเดี๋ยว โอ้ โอ้ตัว เอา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  เอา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 เถ่าซ้ำมา เอา อุ้ย ยังไม่ได้เห็นโลกเลยเปล่า แมวสุก เรียบร้อยไป อย่างวะหากว่าดากเลย ว้าว ว้าว หืม หืม ฉากเอาไปยึดยังหรอบัน เอ้า เรียบร้อย <laughs> เรียบร้อยฮะ ตายไป หืม หืม
มันไม่ได้ป่ะ จริงเหรอ
จริงเหรอ
เสียเวลามาลองอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> อยากลองกับเขา ไข่ดาว <laughs> ไข่ดาว ผมขอโทษนะครับที่ผมพูดอะไรที่มัน จังตีละ อู้อู้อู้ตายตายตาย อ๋อ ถาวร ดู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  ไป อู้ หลอดมาน้อยพี่นะ ไป อืม โอ้ยตุ๊ตุ๊ตุ๊ อืม ห้าม เศร้าคิดเศร้าฝันเศร้าไปจ้ะ ปล่อยวัดอย่างเดียว <laughs> ปล่อยวัดไป หืม ผมไม่ใช่คนแบบนี้นะทุกคนอย่าไปคิดอย่าไปคิด อย่าไปคิด
Dina dina rika suku
หืม เออ อะไรวะ
Dina dina
ใครทำ เมื่อกี้ดูนะบักข้าเนี่ย ปักเกิด ปักเกิด ใส่ปอกซ้ำ ปัง โอ้ ขี้ดื้อเนี่ยผู้ใดไป มาคลิปนี้นะครับเราก็ไม่มีอะไรมากนะครับทุกคนอย่าแล้วก็เป็นรายการ อี พี แรกนะครับทุกคนที่เป็นรายการ พาตะลุย TikTok นะครับทุกคนเด้ TikTok พาตะลุย TikTok นะครับทุกคนมา อาจจะดูก๊อปปี้พี่ปิมคุงนิดนึงนะครับแต่ว่าก็ไม่ได้ก๊อปปี้มากนะครับจะลงทัวร์เด้อวันนี้ <laughs> นะครับทุกคนมาเราก็มีอย่างไรนะครับถ้าใครชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับทุกคนเย่ มีอย่างไร ไปไม่ไป